ไงให้กล่องขวัญแกะมาเป็นนวม ผู้หญิงใส่นวม <laughs> แม่ง ต่อยเป็นอะไรเลย โอ้โห โอ้ฟันร่วงโอ้ยยังไม่ตาย <laughs> มึงจะเอาถึงตายกันเลยหรือไง วันทางนี้ผู้ชายอะรองเท้าไงมีเก้าอี้ผู้หญิงชอบเลยอุ้ยขอบคุณนะเอ้ยจะขอแต่งงานเหรอว้าเปล่ากูจะถอดรองเท้ามึงทิ้งไป อีกข้างนึงด้วยเอ้ามึงจะทำอะไรเนี่ย ฮะยังไงเอ้าฮะชายวิ่งไปไหนอะโอ้โหวิ่งไปเอาตู้ยังไงอ๋อ ไปเอาตู้ของผู้หญิงทั้งหมดมา ไงเผาทิ้ง <laughs> ของรักของห่วงใช่ไหมน่ะ <laughs> ย่างไส้กรอกอีก <laughs> เหี้ยผู้หญิงมึงทำกูทำไม วันทีนี้หมวกไงอะไรวะเนี่ยเอ้ยอยู่บนเส้นได้เหรอ เนอะโอ้ยโอ้โหเหี้ย อะไรวะนะ <laughs> มาของผู้ชายบ้าง มีหยอกหยอกหยอก <laughs> ยังไง อะไรวะ โอ้ยลากผู้หญิงมาเหยียบ <laughs> อย่างนี้นี่แค่เนี้ยนะ <laughs> ต่อมาผู้หญิงเป็นรถสีแดง ไงโอ้ยมีรถ รับ ไปแล้ว โดนยิงเจ้าจัง <laughs> โดนยิงเข้าจังจัง ตายหาแล้ว ใช่ไหนดูซิ ให้กล่องหัวใจเกิดจังเลยอะแกะโอ้ย <laughs> อ้าวมีแถม อ้าวผู้หญิงโซฟาอะไรเนี่ยโอ้โซฟามีขวดเบียร์หรือ พอดีเลยฉันต้องการ อุ้ยมึงคิดว่ามึงจะนั่งย่างสบายเหรอเอ้ยอะฮะอะไรวะ ยิงอะไรอะ <laughs> เอ้ยอย่ายิงกูเลยกูขอร้องเอ้ยเอ้ยไม่โดนไม่โดน มันโดนเหรอวะมันไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่เอ้ยแม่งยิงโซฟา <laughs> หมี เราให้หมีนะ กูไม่ให้มึงหรอกไอ้บ้าไอ้ควายไอ้โง่ <laughs> โทษทีโทษทีบัตรเครดิตเหรออุ้ยฉันรวยนะ ฉันมีทั้งรถหรูมงกุฎอุ้ยฉันเป็นราชินีนะรู้ไหมฉันมีบัตรทองด้วย อะไรวะ <laughs> โอ้ my god อุ้ยฉันไม่มีสักบาทเลยโอ้ตายเถอะฉันไปละบายบายไอ้สมน้ำหน้าปืนเลยเหรอเฮ้ย โอ้ยใจเย็นนะ เออ โอ้ยยิงหัวใจให้ฉันรักเธอฉันรักเธอเอ้ยมึงอย่ามารักกูเลยอย่างนี้ไง อะไรอะโอ้แฟนใหม่เป็นผู้หญิงเอ้ยไม่นะดีเลย ทำอะไรอะ <laughs> กองของขวัญขอบคุณด้วยของฉันเอามาฉันจะแกะดูสิมันมีต้องมีอะไรแน่ๆอะไรวะเนี่ยหมวกกันน็อกกับอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ๊ะมึงโดนโก <laughs> อย่างนี้นี่เอง ง่ายดี โอ้ยมีตดแถม <laughs> เฮีย ยังไงกล่องอะไรเนี่ยอิฐเหรอจะมาก่ออิฐเหรอเอามานี่ก่อกำแพงเลยมึงอย่ามาเจอหน้ากูนะอุ้ยโอ้ย <laughs> ไง ไปไกลอิฐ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  ไม่ได้นะคำหยาบเกินเทียนอ๋อไม่ใช่เทียนกูมองไงเป็นเทียนวะอ้าวยังไงโอ้ย <laughs> ตัวเหี้ยอะไรเครื่องบินนะ ยังไงวาดเป็นรูปหัวใจเรียบร้อยอุ้ยน่ารักจังเลยนะอุ้ย <laughs> มือสมหน้า <laughs> มาอันสุดท้ายแล้วไม้แบต <laughs> เฮ้ยไม้เทนนิสหรือไม้แบตวะ ไม่รู้แหละมันตายไปเรียบร้อยแล้ว